ครับ
เขาอยู่ไม่นิ่ง
Shooter are you ready Stand by
มันไม่โดนตรงกลางมันไงมันก็ไปโดน
If you finish unload and go clear. Holster
โอเค ในส่วนตรงนี้ที่นักกีฬา holster แล้วนะครับ ก็ RO ที่ช่วยก็ไปช่วยช่วยเคลียร์ปืน
เออ ใช่
แต่ก่อนก่อนที่จะเคลียร์ปืนให้นะครับ เราก็มาเช็คเรื่อง safety ปืนก่อน
สี่สิบเก้าจุด
อ่า อันนี้ safe อยู่
สี่สิบเก้าจุดหนึ่งสองอะ
ใช่ครับ
ทีนี้สิ่งที่ต้องเช็คคือ
safety on หมดครับ
safe ปืนไหม
safety on หมดครับ
safety on หมดนะครับ
ใช่ครับ โอเคอันนี้เราก็นักกีฬาก็รับปืนไปได้เลย
สี่เก้าหนึ่งสามสี่เก้า
ซึ่งตรงนี้นักกีฬาก็ถือสอบปืนหรือไม่ก็อ่า RO ผู้ช่วยอาจจะช่วยนักกีฬาถือไปเก็บไว้ที่แท่นได้ครับโอเคก็ประหยัดเวลา
ครับ
ป๋าไปดูนะ
อะทีนี้เราเริ่มดูเรื่องการเปิดเป้าใช่ไหมครับเปิดเป้า
โดน
โดน
อย่างเคสนี้นัดในแดงผ่าน
ผ่าน
นะ
นะครับ ไปดูครับ อันนี้คือเต็ม
ผ่าน นัดหนึ่งอยู่ในแดงก็ผ่านแล้ว
ผ่าน อันนี้
โอเค
อันนี้เท่าทุน
ขาทุน
อย่างนี้
บ้านี่แหละ
ฮะ
จูนจูน
อันนี้
ก็เท่าทุนไง
อืมสองนัดกำไร
อันนี้เท่าทุน อันนั้นกำไรไหม
กำไรกำไร
อ้าว อันนั้นโดนไปสองจุดห้า
ไม่โดน
สองจุดห้าสองพันสองดำอะ
สองดำ
เท่าทุน อันนี้
หนึ่งดำแล้วก็อีกอัน
อันนี้ขาดทุนสองจุดห้า
ครับเลือกเว้ย
Hit on อ่า single hit point ครับ
single hit point
อ่า single hit
นะครับ single hit point
อ้าวโอเค
อันนี้เข้านะครับผ่าน Single hit สองจุดห้า
copper โดนไม่ล้มมีรอยก็คือได้ใช่ไหมครับ
แต่ว่าควรจะต้องล้มครับจริง ๆ แล้ว
อ๋อ
อันนี้น่าจะตั้งตั้งแล้วมัน
ตั้งไอ้นี่เกินไปตั้งแก่
ตั้งสูงไป
จูนแก่ไปหน่อย
ไม่ยิง
นั้นหมดเลย
ใช่ไหมใช่ครับ
ไม่ว่าใกล้ไกลใช่ไหม
ใช่ครับ ไกลๆก็ไม่เกี่ยวยิงสองนั้นหมด ใช่
โอเค เดี๋ยวเรามาดูครูยิงกัน
อ๋อครูไม่ยิงแล้ว
ครูครูไม่ยิงเหรอ ให้ลูกศิษย์ยิง
เดี๋ยว อย่างอย่างนี้บวกป่ะอันนี้คือยิง
หลังจากนี้ก็จะเป็น
ลบป่ะ ลบเพิ่ม
ไม่ครับไม่ครับ อันถ้าเป็น multi-gun อันนี้คือคือผ่านครับไม่โดนไม่โดนบวก
อ๋อ แต่ว่ามันจะเปลืองเวลาตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับ มันจะเปลืองเวลายิง
อ๋อ ฮัลโหล